ค่ะ ก็ถูกใจในเรื่องของทำเลแล้วก็แบบบ้านค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าจะมีทางด่วนแล้วก็รถไฟฟ้ามา
อยู่ใกล้ที่ทำงานพี่ใกล้ที่ทำงานแฟนพี่ก็สะดวกสบาย
ดูโอเคอะนะคะเรื่องฮวงจุ้ยเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูแบบว่ามีการใส่ใจแต่ละหลังไม่เหมือนกันวางทิศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ที่ตั้งของโครงการก็ถือว่าเป็นการเอ่อไม่ไม่ได้ไม่ได้เข้าไปลึกมากแล้วก็การจราจรการเดินทางก็ค่อนข้างสะดวกค่ะ
ทั้งเรื่องสาธารณูปโภคที่มันพร้อม
ค่ะ
แล้วก็ผมว่าภายในหมู่บ้านมันมันมีความร่มรื่นแล้วความเงียบดีอะฮะทำให้มันรู้สึกมันน่าอยู่ทุกครั้งที่เลิกงานแล้วกลับมาอยู่บ้าน
โอ้ <laughs> มันนานแล้วนะ <laughs> มันนานแล้วนะ มันบ้านเราอ่ะ
ตัวโครงการเองก็สวยงามเลยนะคะก็ตัวเอ่ออะไรนะคะผู้คนที่อยู่ที่นี่ก็ดีอะค่ะเป็นมิตรกันแล้วก็ในส่วนของทางโครงการอะไรนะคะที่ดูแลก็ดูแลดีอะค่ะเวลามีปัญหาอะไรก็ติดต่อได้สะดวกอะค่ะ
ถ้ารปภผมว่าก็ มีการตรวจดูแลเรื่อยๆ รู้สึกปลอดภัยดี
ประทับใจในการบริการของเจ้าหน้าที่นะคะ อย่างงานการจัดงานทำบุญที่บ้านวันนี้ก็ได้รับความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่เยอะ ให้ความใส่ใจเกี่ยวกับกิจกรรมร่วมกันไม่ว่าจะเป็นเอ่อใส่บาตรทำบุญตักบาตรหรือว่าสงกรานต์อะไรเงี้ยค่ะ ก็ทำให้เพื่อนบ้านได้มารู้จักกันแล้วก็ได้ทำบุญร่วมกัน